มาดูบอลที่ห้องเราไหม
การโจมตีของเขาเนี่ยมันหลากหลาย
สวัสดีค่ะ
ดังนั้นแต่ว่าโอเคโครงสร้างโอกาสเยอะจบไม่ได้
วันนี้มารีวิวห้องดูบอลกันนะคะ สำหรับห้องดูบอลของเรา
นะตอน ในทีมก็มีแค่เจมส์มิลเนอร์แต่เขาก็แต่ว่าเจอรุ่นใหญ่ใช้คำนี้แล้วกัน
เย้ นี่คือ
เจมส์มิลเนอร์ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่พูด
จอคิว แอล อี ดี นะคะ
ก็ดีสำหรับลิเวอร์พูลก็ได้ในเรื่องของการป้องกันครับ
ชัด เวอร์ ชัดแจ๋วมาก
เจมส์มิลเนอร์ ครับ
ค่ะ
คุยเรื่องด้านหน้าบ้างครับตอนนี้ก็บอกว่า
จอยักษ์ใหญ่เลยดูเต็มตา
คุณแฟรงค์ก็จะมองถึงด้านหน้าก็ขออนุญาตหยิบเรื่องของตัวตัวเลขของโมซาลาห์นะครับครับครับด้วยครับใช่ครับ
สำหรับจอนี้นะคะก็เป็น แอล จี คิว แอล อี ดี หกสิบห้า นิ้วนะคะ มันใหญ่มากเลยทุกคน ถ้าเทียบกับขนาดห้องคือมันใหญ่เวอร์มาก และภาพคือชัดเวอร์ ดูบอลนี่คือแสดวแห้วจุใจมากๆเลยนะคะ วิว
ไม่ไม่มีใครอยากพลาดแต่ว่าก็คงเล่นตามแท็กติก
ดูจอสิบางเฉียบขนาดนี้เลย
ครับ โอกาสที่จะบอกว่าเสมอเนี่ยมันเป็นหน้าค่อนข้างกว้างแต่ผมก็ยังเชื่อว่าถ้าใช้ลิเวอร์พูลชนะก็
<laughs> กลัวมันหักมาก
ลิเวอร์พูลสมทบ
จอบางแต่ราคาไม่บางเลยค่ะเหยียบแสน
ครับ น้อยสามพัน อะไรแบบไหนเขาสู้ที่อึดอัดอึดอัดนะ
และกองเชียร์ฟุตบอล ห้องดูบอลของเขาเอง มาดูกัน ว่ามีอะไรบ้าง ทะดือเราเปลี่ยนจากห้องดูหนังนะคะ จากโปสเตอร์หนังเป็น <gasps> กรอบ เสื้อพร้อมลายเซ็นชุดแชมป์ ได้ติดสักทีนะคะ ได้มาตั้งสองปีแล้วเนี่ย เพิ่งจะได้ติด ที่บ้าน จีงามมากค่ะ สวยงามมาก โมเดล ยังขนมาไม่หมดจากคอนโดนะคะ จะขึ้นครบ โมซาลา เบาๆยังขนพ็อปมาไม่หมด มาดูบอลที่ห้องเราไหม <laughs> ไปแล้วค่ะ